เข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ข่าวว่าเห็ดออก ได้แล้วเนี่ย สิเบิ่ง ให้เบิ่งอันอยู่ในตาจ้ะ นี่จ้ะ เริ่มได้แล้ว นี่จะให้เบิ่งดอกนี่ เห็ดหน้างัว ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ ไป หาต่อพี่น้อง อ้าย ไข่เห็ดระโงกบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ ไข่เห็ดระโงกบ่นี่ นี่ไข่หนึ่ง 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 แม่นแท้ๆ เห็ดระโงกจ้ะ อันเห็ดหน้าแหล่อีก ว้าว มีฮอยนั่นอยู่ ถิ่มลงในกะต่าเฮาจ้ะ นี่อีกไข่หนึ่งพี่น้อง นี่อีกไข่หนึ่ง ไข่เห็ดระโงก ว้าว เพีย ไข่มันอยู่นำข่อยเพีย ข่อยได้สามไข่แล้วเพีย ไข่เห็ดระโงกแท้ๆ ล่ะเนี่ย นี่ โอ้โอ้ หาอ้อม เคลียร์เบิ่งอ้อม เลาะนี่กันจ้ะ เอ้า นี่เด้ นี่ก็สิแม่นแล้วนะนี่เด้อ น้อยๆ นี่ก็สิแม่นไข่เห็ดระโงกจ้ะ ปกเพิ่นไว้กัน ปกเพิ่นไว้กัน หาได้ นี่ไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่ง ฮอยอัน ฮอยอีหยังกิน แบบบุนี่ ปิดไว้ ปิดไว้ ใส่ ใส่ โอ้ นี่ระโงกค่ะ ทางนี้เห็ดหน้าขาว โอ้ โอ้ จิ้มเอาก่อน เอาฝนย้อยติ โอ้ อ้าว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว นี่เห็ดตะไคพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม โอ้ เทิงๆ ไปนี่มีบ่น้อนี่ เทิงๆ ไปนี่มีบ่น้อ ว้าว โอ้ ได้เห็ดตะไคใหญ่นำหมู่อยู่ เห็นว่าก็ได้
ถ่ายยัง
เออเหอ
โอ้ เขียวเงี้ยวๆ เลย
เออเหอ ตะไคบ่น้อ มันเห็ดอีหยัง โอ้ ว้าว นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง นี่ ย่างไปย่างมาก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง ย่างวนอยู่หม่องเก่านี่แหละ โอ้ เห็ดตะไคจ้ะ ตะไค เห็ดตะไค อ๋อ ก็ติดขอนแท้ นั่นเด้ ใส่กะต่า ใส่กะต่า โอ้ เห็ดก็กำลังได้พี่น้อง ฝนก็ตกห้ำแล้ว สิไปเซาฮ่มกับพ้ออยู่เรื่อยติ กะต่าเห็ด เห็ดอยู่กะต่าเฮาสิบ่มุ่นติ ไป ไป ไปหลบฝน